ต่อไปเราจะทำ นี่คือวิธีการดูดกรีนสกรีนออก เอากรีนสกรีนออกอ๋อ New Project เปิดโปรแกรมขึ้นมา New Project แล้วก็เอาไฟล์ที่อาจารย์ให้มาเอ้ยไม่ใช่ นี่มัน Art for Com นี่นี่แล้วก็กอดีว่าแม่นางกอดีว่า ลากเอามาใส่ทั้งโฟลเดอร์เลย แล้วก็ลากมาใส่ที่ตรงไทม์ไลน์เหมือนกัน นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไอ้เขียวๆนี้ออก หลังจากลากมาใส่แล้วก็ให้ไปที่ เอ่อ จะต้องตัดสิ่งที่ไม่ ส่วนที่ไม่ต้องการออกก่อนนั่นก็คือพัดลม เอาพัดลมออก โดยใช้ไอ้ pen ใช้ปากกา ทำการ mark ใช่ไหมอ่ะ ใช่สิ <laughs> อ่ะ หายไปละ จากนั้นก็เอาเนี่ยค่ะ ตรง Effect and Preset ให้หา Keylight ก็เมื่อกี้ก็หาเจออยู่แล้ว ลากใส่ ลากใส่ก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมา วิธีดูดก็คือไปตรง Screen Color ดูดออก แล้วพอเอา green พอเอา green screen ออกก็จะเหลือพวกกากมันพวกขาวๆที่อยู่ด้านหลัง จัดการด้วยการเปลี่ยนจาก Final Result จากอันนี้เป็น เป็น Combine Matter นี่ เราจะเห็นมันอย่างชัดเจน ก็ให้ไปตรงที่ Screen Matter ต่อ เพื่อปรับให้ไอ้ขาวๆข้างหลังนี้ออกไป โดยใช้ Clip Black กับ Clip White Clip Black ก็ปรับไปให้มันคิดว่า เอ้ย แบบไม่ให้แบบรู้สึกว่ามันโอเคละ ประมาณนี้ แล้วไงต่อ อ๋อ กลับ ตรงมุมมองกลับไปที่ Final Result เหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้สีเสื้อมันจะแบบเขียวแบบ มันจะเป็นสี <laughs> มันจะเป็นฟ้าแบบอมเขียว ความจริงเสื้อ สีเสื้อไม่ใช่อย่างนี้ เราต้องเปลี่ยนสีเสื้อด้วย นี่ ก็ให้ไปที่ Dispute อันเนี้ย อะไร อ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> แค่ดูสีแล้วก็จะได้สีเสื้อที่สมจริงกลับคืนมา อาจารย์น่าจะออกสอบแค่นี้ <laughs> แค่นี้พอละ โอเค แค่นี้พอละ อ๋อ แล้วก็เวลาจะใช้ก็คือต้องเปลี่ยนข้างหลังให้เป็นแบบ transparency เพราะว่าเราทำอย่างนี้เพื่อที่จะเอาฉาก เอาอะไรข้างหลังมาใส่ อย่างเช่นแบบดูดเอาฉากเมืองมาใส่ข้างหลังอะไรอย่างนี้ แต่จางไม่ต้องให้ใส่ โอเค ต่อไป